Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, back up every day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill their sorrows.
สวัสดีครับ ชาว EMP ทุกท่าน วันนี้มีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับ โครงการคนละครึ่งรอบใหม่ที่หลายคนรอกันอยู่ ซึ่งคาดว่าจะเริ่มเร็วสุดเดือนตุลาคม 2568 แต่ประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ตอนนี้คือ มือถือรุ่นเก่าอาจจะหมดสิทธิ์ร่วมโครงการ ล่าสุดธนาคารกรุงไทยออกมาตอบชัดเจนแล้ว สาเหตุคือ มือถือที่ใช้ Android เวอร์ชันต่ำกว่า 10.0 จะไม่สามารถเข้าใช้งานได้ เหตุผลหลักคือ เรื่องความปลอดภัยและความสะดวกของลูกค้า ทางกรุงไทยแนะนำว่า ถ้าเครื่องยังไหวให้อัปเดต Android ขึ้นมาเป็น 10.0 ขึ้นไป ถ้าอัปเดตไม่ได้อาจต้องติดต่อศูนย์บริการหรือผู้ผลิต แต่ถ้าเก่ามากจริงๆ ทางออกสุดท้ายคือ เปลี่ยนเครื่องใหม่ สรุปง่ายๆเลยคือ ถ้าใครยังอยากใช้สิทธิ์ คนละครึ่งรอบใหม่ หรือโครงการอื่นๆ ของรัฐต่อไป มือถือจะต้องรองรับเวอร์ชั่นใหม่แล้ว ไม่งั้นหมดสิทธิ์ทันที สรุปให้แบบง่ายๆคือ 1. คนละครึ่งรอบใหม่ เริ่มเร็วสุด ตุลาคม 68 2. มือถือ Android ต่ำกว่า 10 ใช้ไม่ได้ 3. ถ้าอยากใช้สิทธิ์ต้องอัปเดตหรือเปลี่ยนเครื่อง พร้อมกันนี้ทางช่องของเรามีวิธีเช็คเบื้องต้นว่าโทรศัพท์ของท่านเป็นเวอร์ชั่นอะไรมาฝากด้วย ผมขึ้นภาพไว้ให้ อย่างไรก็ตามถ้าเพื่อนๆมีปัญหา หรือคำถามอยากให้ช่องเราช่วย ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและความรู้ดีๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Block the fun stop, snitches is caught.